สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ คราวนี้ก็มาถึงคลิปมอบหมายงานชิ้นที่ หก ค่ะ ของวิชาหน้าที่พลเมืองชั้นป สี่ นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังคงทำในหนังสือเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองเลย นัดหมายการส่งงานก็พร้อมกันกับ ทั้งงานคราวที่แล้วนะคะ คือ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เริ่มค่ะมากล่าวถึงเนื้อหาของ งานชิ้นนี้นะคะ งานนี้อยู่ในหน้า ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นเรื่องของความสำคัญของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ ให้นักเรียนอ่านเรื่องความสำคัญของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เริ่มตั้งแต่หน้า ยี่สิบสาม ไปจนถึงหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ มาทำความเข้าใจงานในเนื้อหา ของ งานนะคะ เริ่มต้นด้วยการอ่านทำความเข้าใจ เรื่องความสำคัญของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่หน้า ยี่สิบสาม จนถึงหน้า ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกิจกรรมตอบคำถามในหน้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด นะคะ เรามา ทำความเข้าใจเนื้อหาของแบบฝึกหัดที่จะต้องทำนะคะ เริ่มจากหน้า ยี่สิบแปด นะคะ กิจกรรมที่สอง ความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีคำถามข้อแรกคือ ให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถาม หมายถึงภาพนี้นะคะ มีคำถามอยู่สามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กในภาพกำลังทำอะไร หนึ่งจุดสอง เด็กในภาพ สิ่งที่เด็กในภาพทำแสดงถึงความสำคัญของชาติหรือไม่อย่างไร ให้ลองอธิบายด้วยความ คิดของความรู้สึกของตนเองนะคะ ไม่อยากให้นักเรียนใช้วิธีการลอกจากเพียงเนื้อหาลองใช้ความรู้สึกของเรา ความคิดสร้างสรรค์ของเราตอบมาประกอบมาด้วย ขอให้เขียนด้วยลายมือสวยๆนะคะ สาม ถ้าได้ยินเพลงชาตินักเรียนจะทำอย่างไร ต่อมาข้อสองนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างสินค้าไทย ในท้องถิ่นของตนเอง เอ่อ นักเรียนบางคนอาจจะ ไม่ได้ เอ่อ เอ่อ ไปไหนมาไหนบ่อย นักเรียนลองคิด จากความรู้ที่เรารู้หรืออาจจะลอง ค้นหา จากในอินเทอร์เน็ตมาเสริมก็ได้นะคะ เพราะช่วงนี้เราเป็นช่วงโควิด เราคงไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ เหมือนยามปกติ ต่อมาค่ะ เป็นหน้า ยี่สิบเก้า นะคะ ก็คือข้อสาม ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง คือความหมายของโจทย์นี้คือว่า ถ้าเขาเอ่อโจทย์ให้มาถ้าบอกเอ่อถ้าอธิบายเนื้อความแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายผิด ถ้าข้อไหนถ้านักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ต่อมาข้อสี่ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพสาธารณสมบัติ แล้วเขียนอธิบายวิธีการดูแลรักษา ภาพแรกครูเชื่อว่านักเรียนคงพอจะจะเข้าใจนะคะ เป็นคือภาพ สี่จุดหนึ่ง คือ ตู้โทรศัพท์สาธารณะนะคะ ภาพ สี่จุดสอง คือรูปถนน ภาพ สี่จุดสาม คือ แหล่งน้ำในธรรมชาตินะคะ ลองมาดู ลองใช้ความรู้ ที่ได้เรียนรู้มาจากในหลายๆวิชานำมาเอ่อใช้ให้เป็นประโยชน์ มาถึง กิจกรรมในหน้า สามสิบ ค่ะ กิจกรรมในหน้านี้นะคะ ข้อห้าคือให้นักเรียนอ่านพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แล้วเขียนสิ่งที่ตนเองจะปฏิบัติตามพระราชจริยวัตร ห้า ข้อ อ่ะครูขออธิบายเป็นแบบภาษา ง่ายๆแบบชาวบ้านของเรานะคะ ก็ จะขอก่อนอื่นขอเล่าเรื่องก่อนนะคะ คือว่า ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยนะคะ ท่านเนี่ย เป็น เอ่อ ผู้ที่ชอบทรงงาน ทรงงานก็คือแปลว่าทำงาน แล้วท่านก็เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆนะคะ เพื่อไป พบกับประชาชน และเวลาท่านพบปะกับประชาชนเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ท่านมักจะทำเป็นประจำคือท่านจะจดบันทึกข้อมูลต่างๆ โดยใช้ดินสอไม้นะคะ ที่ท่านชอบใช้ดินสอไม้เนี่ย เอ่อ ในตรงนี้เป็นแบบย่อๆครูอ่านประวัติมาว่า เพราะว่าหนึ่งดินสอเนี่ยนะคะ เป็น เอ่อ เป็นสิ่งที่ สามารถที่จะหาได้ง่าย แล้วก็มีราคา ที่ และมีราคาที่ เอ่อ ประหยัด แต่ท่านไม่ได้เขียนดินสอที่ เอ่อ ใช้ดินสออย่างราคาแพงนัก แต่ท่านใช้ดินสอโดยคำนึงถึงคุณภาพนะคะ ให้เหมาะสมกับราคา แล้วก็ท่านก็เขียนแล้วเพื่อให้สามารถผู้อื่นที่เห็นข้อมูลเนี่ยสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ นักเรียนในแบบฝึกหัดนี้ครูอยากให้นักเรียนลองคิดว่าจาก ข้อมูลนี้นักเรียนคิดว่า เราจะนำเอาอะไรความรู้ที่ได้เนี่ยมา ปรับใช้กับตัวเราจริงๆในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับส่วนของด้านล่างนี้กิจกรรมบูรณาการเนี่ยอันช่วงนี้ ครูคิดว่านักเรียนยังไม่ต้องทำนะคะ กรณีกิจกรรมที่สามกิจกรรมบูรณาการที่วาดภาพ พระราชจริยาวัตรเนี่ยนะคะ เพราะว่าเอ่อนักเรียนเอ่อบางคนอาจจะ อาจจะต้องเร่งทำหลายๆงานเพื่อส่งนะคะ อาจจะทำไม่ทัน รอไว้ถ้าเรามีโอกาส คราวหน้า เราอาจจะมาลองทำกันดูค่ะ อ่าเราก็เดินทางมาถึงแบบฝึกหัดหน้า สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของงานที่หกนะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ ยังเดี๋ยวเราจะมีคลิปงานที่เจ็ดอีก แต่เป็นหน้าสุดท้ายของงานที่หกนะคะ ข้อนี้คือให้นักเรียนเสนอแนวทางการปฏิบัติตน เพื่อแสดงออกถึงความรักชาติ ยึดมั่นในศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และผลที่เกิดขึ้น โดยเขียนในรูปแผนภาพความคิดค่ะ งานนี้ครู คิดว่าเป็นการใช้ฝึกใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ทำมาจนทั้งหน้า จบเป็นทั้งหน้านี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปมอบหมายงานชิ้นที่เจ็ด สวัสดีค่ะ